สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิก วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจ และจะมีคู่ไหนน่าเทรดมาดูกันเลยครับ อ่ะไปไปเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับข่าวในตารางเนี่ยจะไม่ได้มีข่าวที่ต้องระมัดระวังหรือน่ากลัวอะไรมากนะครับ ก็ก็ถึงแม้ว่าจะมีการออกมาพูดโดยธนาคารกลางของอังกฤษนะครับ ตอนสามทุ่มสำหรับสกุลเงินปอนด์แต่ก็คาดว่าไม่ได้กระทบกับกราฟมากนะ เพราะฉะนั้นคนที่ยังเทรดสกุลเงินปอนด์เทรดได้ครับ ในส่วนของ ไปดูสำนัก Investing กันบ้าง Investing จริงๆ วันนี้ก็มีการ รายงานว่ามีข่าวเศรษฐกิจเรื่องของ จี ดี พี นะครับ ที่รายงานออกมาตอน หกโมงห้าสิบ ตามเวลาบ้านเรา ตัว จี ดี พี ของ เจ พี วาย ไตรมาสหนึ่งก็ออกมาแย่กว่าคาดนะครับ ก็ส่งผลนะทำให้ เจ พี วาย ไปอยู่ท้ายตาราง แต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนค่ามากนักนะ แต่ก็อยู่ท้ายตารางเนาะแล้วก็ในส่วนของ Investing เนี่ยเขาก็จะได้ให้ความสำคัญกับข่าวเรื่องของ RBA Meeting Minute ออกมาด้วย แล้วก็จะรวมไปถึง Building Permit ของทางอเมริกาตอนทุ่มครึ่ง วันนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า Forex Factory เขาไม่ได้ให้น้ำหนักไว้เนาะ ก็ ยังไงก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับ แต่ละสำนักข่าวเขาก็จะมีการให้น้ำหนักข่าวที่ไม่เหมือนกันละกันนะ อย่างวันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับว่า Forex Factory เนี่ยแทบไม่ได้มีอะไรเลย แต่พอมาดู Investing แล้วเนี่ยก็ถือว่ามีอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ทั้งเงินปอนด์ทั้ง เงินดอลลาร์นะครับ อ่ะโอเค ก็ข่าวในตารางจบไปนะครับ ทีนี้สถานะตลาดตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็น risk on แบบชัดเจนนะครับ เป็นนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย ปอนด์ แคท ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีอยู่หัวตารางนะครับ Safe Haven อย่าง ซี เอช เอฟ ยู เอส ดี เจ พี วาย อยู่ท้ายตารางนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะหาโอกาสหาคู่เล่นจากการที่เป็นสถานะตลาดแบบ risk on ชัดเจนแบบนี้กันเนาะ ทีนี้อ่ะอันนี้เปิดหุ้น Tesla ค้างไว้ เดี๋ยวไปดูข่าว Tesla กันหน่อย อ่ะนะครับ พอดีว่ามันมี ข่าวเกี่ยวกับอของคุณไมเคิลนะครับไมเคิลบูรี่นี่ตัวนี้เบอรี่นะครับไมเคิลเบอรี่ตัวนี้เป็นถ้าใครได้ดูหนังเรื่อง The Big Short ก็จะรู้นะครับว่าเขาคือคนที่ทำนายตลาดว่าจะเกิด subprime เกิดการร่วงอย่างหนักของตลาดหุ้นล่วงหน้าก่อนคนอื่นเป็นปี สอง ปีเลยนะครับ ก็ทำให้เขาโด่งดังมากๆจนนำมาสร้างหนังเป็น The Big Short นะ ใครที่เป็นนักลงทุนเรื่องนี้ควรค่ากับการหามาดูนะครับสำหรับข่าวนี้เขา บอกว่ามูลค่าสัญญาของการที่เขาซื้อเป็น contract ในการ short หุ้น Tesla ไว้เนี่ยเกือบๆนะครับห้าร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ นะครับที่เขา short Tesla ไว้ตอนที่ Tesla ขึ้นมานะครับซึ่งเขาไล่ short มาตลอดนะครับ quarter แรกของปีนี้นะครับซึ่งที่เอามาบอกเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหุ้น Tesla ร่วงลงมานะครับร่วงลงมาจริงๆถ้านับจาก high เนี่ย high เดิมก็คือ เก้าร้อย เหรียญเนี่ยจนถึงตอนนี้ ก็คือเกือบประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับที่ร่วงลงมา เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่เอาอีกแล้วนะครับ เขาจะเป็นผู้ที่รู้อนาคต ก่อนคนอื่นอีกแล้วหรือเปล่านะเขาจะทำกำไรมหาศาลครั้งนี้จากเทสลาอีกรอบหรือเปล่าเหมือนที่เขาเคยทำตอนวิกฤตซับไพรม์นะครับที่เขาครับตัดสินใจล่วงหน้าก่อนคนอื่นนานเลยเขาเป็นนักลงทุนรายใหญ่คนแรกๆนะครับที่ออกมา short หุ้นเทสลา นะครับออกมาสวนตลาดไว้ง่ายเทสลากำลังขึ้นมาตลอดเวลาเลยแต่เขาเป็นคนเดียวที่มองนะครับในเชิงตรงข้ามและ short ลงมา และตอนนี้นะครับราคาหุ้นเทสลาก็ร่วงลงมาพอสมควรเลยเชื่อว่าเขาน่าจะมีกำไรแล้วแหละแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าเขาขายไปหรือยังนะครับเขากำไรแค่ไหนนะครับแต่อันนี้ก็เป็นข่าวข่าวเผื่อใครที่เทรดหุ้นนะครับเทสลาก็จะได้นะครับรับรู้ข่าวนี้ไว้ โอเคทีนี้เราบอกว่ามี อาร์ บี เอ Meeting Minute นะครับของธนาคารกลางออสเตรเลียออกมานะครับซึ่งรายงานการประชุมของธนาคารกลางออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลาดมากนะครับเนื้อความหลักๆเลยคือยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะแล้วก็คงเป้าหมายของเงินเฟ้อไว้ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่นี้แหละนะ โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากนะครับก็เลยจะขอ อ่ะเดี๋ยวกระโดดมาดูตัวผลตอบแทนพันธบัตรสักนิดนึง อ่ะเมื่อวานนี้นะครับเรา วิเคราะห์กันไว้นะว่า ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ถ้าเราจำได้โซนนี้นะครับผมบอกไว้ว่าโอเคมีโอกาสที่จะพักตัวแล้วก็เด้งขึ้นตรงนี้นะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเด้งขึ้นมาแล้วถามว่าเอ๊ะวันนี้จะยังไงต่อจะไปต่อไหม จะขึ้นต่อไหมก็นะครับมีโอกาสนะใช้คำว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่ย่อลงมาก่อนในช่วงตลาดเอเชียนะครับแล้ว หรือจะเป็นลอนดอนก็ตามแล้วค่อยไปขึ้นตอนตลาดนิวยอร์กนะครับ New York session ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่มีโอกาสเด้งขึ้นต่อนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็จะทำให้ทองดำครับทองคำนะมีโอกาส ร่วงลงมาได้นะในวันนี้ อ่ะยังไงอันนี้ก็ลองดูไว้นิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวพันธบัตรสิบปีรัฐบาลตัวนี้เนี่ยจะตรงข้ามกับทองคำนะ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับเมื่อมาดู ยู เอส Dollar Index แล้วเนี่ยก็บอกว่า ยู เอส Dollar Index เนี่ย นะครับกำลังจะมาทดสอบเขาเรียกว่าเป็นแนวรับปีเลยนะ เป็น support ของ year เลยนะครับที่จะมีโอกาสลงมาทดสอบที่แนวประมาณเนี่ยเก้าสิบถ้วนหรือประมาณ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด จนถึง แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง แถวนี้ครับ เขากำลังจะลงมาทดสอบแล้วนะสำหรับ ยู เอส Dollar ถามว่าแล้วยังไงอะครับก็ถ้าลงมาทดสอบนะครับมีโอกาสที่จะนะครับเกิดการเด้งแรงๆได้นะถ้าเขาลงมาทดสอบแล้วไม่ผ่านเนี่ยเพราะงั้นก็ระมัดระวังสำหรับคนที่เทรดนะครับคู่ที่ มี ยู เอส ดี พ่วงอยู่ด้วยอย่างเช่นทองคำหรือเงินปอนด์ก็ตาม จี ยู เหล่านี้นะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงละกัน นะก็เราต้องรอดูครับให้ตลาดเฉลยอีกทีละกันว่าเขาจะลงมาแรงๆไหมหรือเขาจะเด้งแถวนี้ไปเลยนะครับ โอเค ไปดู สัญญาณการเทรดเราวันนี้ คู่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับสัญญาณวันที่ สิบแปด วันนี้นะ มี เอ เจ กับ เอ็น แซด ดี ซี เอช เอฟ นะครับ รอ buy ทั้งคู่เลยนะหลักๆเหตุผลเนี่ยมาจากนะครับสถานะ risk on จะเห็นว่านิวซีแลนด์ออสเตรเลียอยู่หัวตาราง ส่วน ซี เอช เอฟ เจ พี วาย อยู่เกือบท้ายตารางเลยนะครับ เราก็จะใช้ประโยชน์จากภาวะนี้แหละ และบวกกับดูกราฟช่วยด้วยเนาะอ่ะร่วมด้วยกัน ในเชิงของเทคนิคนะครับ เมื่อเราดู time frame day แน่นอน เอ เจ เป็นขาขึ้นอ่ะเราดูคู่แรกกันนะ เอ เจ เอ เจ เป็นขาขึ้นนะครับ เมื่อดู time frame เอช สี่ ก็ยังดีรักษาทรงได้นะครับ ดีเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้ง สองร้อย และ ห้าสิบ ได้นะ ราคาปิดเหนือได้ เมื่อมาดู time frame เอช หนึ่ง ก็นะครับสวยงามนะครับยืนเหนือ เอส เอ็ม เอ ทั้ง สองร้อย และ ห้าสิบ ได้ทั้ง สอง เส้นเลยนะครับ แต่ว่านะก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนนะ เพราะว่าติด high ใกล้ๆของวันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่น่าเข้าเพื่อ follow buy ต่อนะ แล้วก็อาศัยความแข็งของออสเตรเลียในวันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่แนวประมาณ แปดสิบสี่จุดแปดแปดสาม จนถึง แปดสิบสี่จุดเจ็ดสองศูนย์ นะครับ แนวนี้ถ้าย่อลงมาก็เข้าได้ ครับ รอดูสัญญาณ อ่ารอดูแท่งเทียนกับตัวเลยนะ โอเค สำหรับเป้านะครับอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสามห้าเก้า ก็ประมาณนะครับของช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับ เกือบ high นะก็ขึ้นไปอีกหน่อยนึง เป้าที่ สอง แปดสิบห้าจุดหกศูนย์เจ็ด นะครับสำหรับการ stop loss เนี่ย ถ้าหลุด แปดสิบสี่จุดหกศูนย์สาม คิดว่าควร stop loss ได้แล้วนะครับ หรือถ้าใครทนได้อีกหน่อยก็คือรอดู trend line ตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าหลุดก็พิจารณา cut นะครับ เนาะ ไม่ปล่อยล่างนะ โอเค นี่คือสำหรับ เอ เจ นะครับ ฟอร์มก็ค่อนข้างดีสำหรับต่อมา เอ็น แซด ดี ซี เอช เอฟ คู่นี้โดยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ภาพใหญ่ดูขึ้นนะครับ แต่ว่าในช่วงเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นการจะบอกว่า sideway down ก็ได้นะนะครับ เป็นขาลงนะครับ ในช่วง สอง เดือน ครึ่งละที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถามว่าแล้วยังไงจะมีโอกาสขึ้นไหม ยังมีโอกาสขึ้นนะครับ เพราะว่า หนึ่ง คือเรามองจุดนี้นะครับ เรามองว่า เขาทำ pattern นะครับ double bottom ใน time frame day ละหนึ่ง ต่อมา พอมาดูใน time frame เอช สี่ เนี่ย ก็จะเห็นว่าเขาทำนะครับ double bottom อีกรอบหนึ่ง ในเมื่อวานนี้นะครับ time frame เอช สี่ ก็เลยค่อนข้างน่าสนใจนะ แม้จะเป็นขาลงอยู่นะครับ ในระยะนี้ก็ตามแต่น่าสนใจมากๆที่จะนะครับหาโอกาสจังหวะ buy บวกกับนะครับนิวซีแลนด์แข็งค่าด้วยในวันนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะรอย่อก่อนเพื่อความชัวร์เนาะที่แนว ศูนย์จุดหก ห้าศูนย์เก้าเก้า จนถึง ศูนย์จุดหกสี่เก้าหกสอง โซนนี้นะครับ มีสัญญาณกลับตัวในโซนนี้ก็ buy ได้นะ สำหรับ stop loss เนี่ยก็ให้ไว้ใกล้ๆดีกว่านะเพื่อความชัวร์ ศูนย์จุดหกสี่แปดหกห้า ถ้าราคาปิดต่ำกว่านี้ควรพิจารณาคัดตัดขาดทุนนะครับ ส่วนเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะเป็น high เดิมใกล้ๆของเมื่อวันศุกร์ก็คือ ศูนย์จุดหกห้าสี่สามหก นะครับ เป้าแรก ส่วนเป้าที่สองก็ ศูนย์จุดหกห้าเจ็ดหนึ่งห้า นะจ๊ะ โอเค ครับ วันนี้เช้านี้มีซิกมีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ZFX Thailand ทั้งสองช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเรา แล้ววันนี้เรามีนัดกันตอนเย็นนะ เราจะมาไลฟ์วิเคราะห์นะครับกราฟกันอย่างชัดๆไปเลยว่า วันนี้สัปดาห์นี้นะครับ คู่ที่น่าสนใจอ่ะเราจะเทรดยังไงกันดีนะครับ อย่างเช่นทองคำเงี้ย เราจะมาวิเคราะห์กันเลยว่าเอายังไงดีนะจุดเข้าไปตรงไหนดีวีคนี้นะครับ หรือควรรอดูอะไรก่อนนะยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ